เออที่ตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะครับเพราะหนึ่งเลยเราเราเมื่อก่อนเราใช้ Fortuner มาก่อนครับผมแล้วพอดีรถปีมันเก่าเริ่มเก่าลงแล้วทีนี้เลยขายไปทีนี้ตัดสินใจคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มอายุเยอะขึ้นท่านอยากนั่งนั่งแบบสบายๆเราก็เลยตัดสินใจว่าเออซื้อ Alphard ไหมคุยกันมาประมาณเกือบปีแล้วแหละครับเลยเลยแบบ ศึกษาเรื่องรถไปพอไปไปมามาเจอพอดีแฟนผมเลยครับไปเจอใน Facebook อะครับ
ใช่ค่ะ มี Facebook ของ
ว่า ที่ที่อื่นออกสามสี่แสนทีนี้เราก็คิดกันว่าจะเอาที่ไหนเนาะพอพอดีมาเจอโปรแสนเก้าออกรถได้เลยแบบเออว่ะแล้วก็เข้าไปดูรถก็ทำให้ใจใจอยากได้แล้วพอพอเข้าไปดูยิ่งอยากได้ทีนี้เจอโปรแสนเก้าเลยตัดสินใจได้เลยครับว่าเออมันต้องมันมันต้องได้เลยคุยคุยกับแฟนเลยครับผม
แล้วก็ความรู้สึกที่ประทับใจของเทดดี้พระรามสองก็คือแบบเข้าไปปุ๊บแบบว่าพี่เขาบริการดีมากอ่ะแค่แค่ไปดูรถเฉยๆนะแล้วตอนนั้นคือแบบในใจอะอยากได้แต่ว่าก็คิดว่ายังไงมันก็ต้องแบบดาวแพงน่าจะแบบสองสามแสนอ่ะ
ใช่ใช่ เออ
ซึ่งอ่ะค่าถามว่ามีเงินไหมมีแต่ว่ารู้สึกว่ามันก็คงแพงไปอ่ะเหมาะกับพวกแบบเศรษฐกิจแบบเนี้ยแต่ว่ามาเจอที่โปรที่พี่ยุ้ยเขาบอกว่าแค่แสนเก้าคือแบบงงมากแล้วแสนเก้า
ปีแรกปีแรกก็ยังแปลกใจอยู่แสนเก้ามันต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นไหมก็ไม่มีเลยครับก็คือแสนเก้า
ไม่มีค่ะจ่ายแค่แสนเก้าก็ได้รถแล้วก็ผ่อนผ่อนก็ถือว่าโอเคกับรถแบบนี้เลยแล้วก็แบบพี่ยุ้ยก็แบบตามเรื่องให้ดีมากนู่นนี่ทุกอย่างบอกคือแบบบริการลูกค้าแบบดีทุกอย่างเลยอ่ะ
เออ อืม ใช่ โอเค ใช่
มีอะไรสงสัยก็ถามพี่เขาได้เลยอ่ะแบบอ่ะคือแบบประทับใจค่ะ
อ่าฮะสามเลยสิ่งที่
อืมสิ่งที่อยากอาจจะพูดถึงใช่ไหมคะคือแบบถ้าลูกค้าไหนที่แบบกำลังมองหารถอยู่นะคะแบบอยากได้รถแต่ว่าอยากอ่ะยังไม่อยากจ่ายแบบว่าเงินดาวน์ที่แพงนะคะก็
ไม่อยากไม่อยากไปจ่ายดาวก้อนหนักๆทีเดียวอะครับแนะนำที่นี่เลยครับผมว่า
เออ ก็มา ที่ที่เทดดี้พระรามสองหรือว่าสาขาอื่นก็ได้ค่ะนี่เลยบริการดีมากค่ะ
อืม ใช่ครับผมเซลล์เป็นกันเองมาก
อืม
เซลล์แบบเป็นสุดยอดไม่คือปกติไปซื้อรถไปซื้อรถเนี่ย เรา <laughs> เราแต่งตัวอย่างเงี้ยเซลล์ไม่ค่อยรับ
ไม่มีใครต้อนรับเลยอันนี้ไปแบบธรรมดามากคือพี่เขาแบบต้อนรับดีมาก
เออเอาแบบธรรมดาโอ้เซลล์ต้อนรับดีดีมากครับต้องเลย
ให้ดูให้ทุกอย่างเลยอ่ะไม่ต้องแบบอ่ะไม่แบบ
อืมเลยตัดสินใจตัดสินใจซื้อซื้อแล้วทีแรกก็ยังลุ้นห้าสิบห้าสิบว่าจะได้ไม่ได้ผ่านไปประมาณ
หกวัน
สอง สองเท่าไหร่นะหกวันใช่ไหม
หกวันเพราะว่าไปอ่ะมาจำวันที่สองแล้วก็วันที่แปดโทรมา
โอ้มันโทร พี่เขาโทรมาได้แล้วอะไรเอ้ยได้แล้วเลยโอเคเลยนัดนัดจ่ายเงินมาจำมาจงมาจำแล้วก็ได้รถเลยครับวันนี้ครับผมโอเค
ค่ะ